มาไลฟ์กันอีกแล้วนะคะ เพราะว่ามีข้อมูลอัปเดตมาใหม่ๆนะคะ วันนี้แบบตื่นเต้นมาก เพราะว่าก็เป็นไปตามคาดค่ะว่ารัฐบาลแล้วก็ศบคนะคะ หลังจากที่เขาประชุมใหญ่กันนะคะ ก็มีมาตรการที่เปลี่ยนแปลงค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวนะคะรอท่านอื่นเข้ามาแป๊บหนึ่งนะคะ ขอปรับแสงนิดนึง โอเค อย่างนี้ก็ได้เนาะ จะได้แบบว่าเห็นหน้ากันนิดนึง โอเคค่ะ มาเริ่มกันค่ะ นี่ค่ะ คือแบบตื่นเต้นสรุปมาให้เลย <laughs> สำหรับการเดินทางเข้าประเทศไทยนะคะ ที่จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมนี้นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีค่ะ แล้วก็ ถือว่าเอื้อประโยชน์ให้กับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ สวัสดีค่ะพี่ตี Bonjour พี่ตี อัปเดตนะคะ การเข้าเมืองไทยวันที่ 1 มีนาคมค่ะ มาฟังเลยค่ะพี่ <laughs> โอเค สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่ศบคนะคะ เขาออกมาแถลง วันนี้นะคะ ก็มี 1 เลยค่ะ จะยกเลิกการตรวจ RT-PCR ครั้งที่ 2 นะคะ หรือในวันที่ 5 เมื่อเดินทางเข้าถึงไทยค่ะ ยกเลิกไปเลยนะคะอันนี้ แล้วก็เปลี่ยนมาตรวจแบบ Self ATK นะคะ หรือว่า ตรวจด้วยตัวเองนะคะ แบบ ATK ก็คือ Antigen Test Kit นะคะ ก็คือแหย่จมูกเองเลย แล้วก็ให้รายงานผล ผ่านแอปพลิเคชันหมอชนะค่ะ ตรงนี้ก็หมายความว่าเราไม่จำเป็นจะต้องจองโรงแรมในวันที่ 5 เมื่อเดินทางถึงประเทศไทยนะคะ อันนี้ถือเป็นข่าวดีมากค่ะ 2 ค่ะ สิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมนี้นะคะ นั่นก็คือวงเงินประกันโควิดนะคะสำหรับชาวต่างชาติค่ะ หรือว่าถ้าเป็นชาวไทยด้วยที่จะซื้อประกันเนี่ยก็ไม่ห้ามนะคะ แต่เขาบังคับเฉพาะชาวต่างชาติค่ะ จากเดิมที่วงเงินประกัน 50,000 USD นะคะ ก็จะเหลือที่ 20,000 USD ค่ะ ซึ่งอันนี้ถือว่าโอเคมาก โดยมาตรการอันนี้นะคะ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ก็คือจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมค่ะ ที่จะสามารถลงทะเบียน Thailand Pass ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะมีการเดินทางเข้าไทยได้นะคะ ก็คือวันที่ 7 มีนาคมค่ะ อันนี้ก็คือปกตินะคะ ไม่ต้องงงว่าเริ่มวันที่ 1 แล้วทำไมเดินทางเข้าไม่ได้เลย เพราะว่าการเดินทางเข้าไทยก็เหมือนเดิมค่ะ จะต้องมีการ ลงทะเบียนผ่านระบบ Thailand Pass ค่ะ แล้วก็กฎของ Thailand Pass นั่นก็คือจะต้องลงทะเบียนก่อนการเดินทางล่วงหน้าอย่างน้อย 7 วันค่ะ แล้วก็ ไม่เกิน 60 วันก่อนการเดินทางนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการใหม่อันนี้นะคะก็คือสำหรับผู้ที่จะ ลงทะเบียนได้ในวันที่ 1 มีนาคม แล้วก็เดินทางเข้าไทยได้ในวันที่ 7 มีนาคมนะคะ ถือว่าง่ายขึ้นค่ะ คือไม่ต้องติดต่อแบบโรงแรม 2 คืน หรือบางคนถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็ต้องจองแยกโรงแรมอีกคืนแรกจองที่กรุงเทพคืนที่ 2 จองที่ต่างจังหวัดแบบวุ่นวาย แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอันนี้นะคะ ถือว่าดีมาก เพราะว่ามันก็ 1 ค่ะ ช่วยให้คนไทยได้กลับบ้านแบบประหยัดขึ้น 2 ก็คือนักท่องเที่ยวเนี่ยต้องสนใจมากขึ้นแน่ๆ คือมันไม่ต้องวุ่นวายว่า ตรวจครั้งที่ 1 แล้วผลเป็นลบออกไปเที่ยวได้นะเพราะวันที่ 5 ต้องกลับมาตรวจที่โรงแรมอีกอันนี้แบบทั้งค่าใช้จ่ายเยอะทั้งงงโอเค อันนี้นะคะที่สรุปให้ฟังว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือยกเลิกการตรวจ RT-PCR ครั้งที่ 2 นะคะหรือในวันที่ 5 แล้วก็เปลี่ยนวงเงินประกันค่ะ โอเค ทีนี้นะคะก็มาดูว่า จะมีอะไรที่เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนเดิมค่ะ มาดามตีวีซ่านะคะ พี่ตีจำได้ว่าพี่ตีบอกว่าจะกลับมีนาคมใช่ไหมคะ รัฐพี่ตีอันนี้ก็คือ สามารถลงทะเบียน Thailand Pass ใหม่ได้นะคะ แต่ยังไงแล้วนะคะกฎทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็คือจะต้องรอการประกาศออกมาเป็นราชกิจจานุเบกษานะคะ แล้วเพราะว่าก็เชื่อว่ามีหลายท่านค่ะที่แบบลงทะเบียนขอ Thailand Pass ไปแล้ว เพื่อที่จะเดินทางเข้าไทยในเดือนมีนาคมนะคะ ก็คงจะมีคำถามว่าฉัน จะขอเงินคืนจากโรงแรมได้ไหม แล้วต้องขอ Thailand Pass ใหม่ไหม อันนี้ขออ้างอิงข้อมูลจาก เว็บไซต์ของสถานทูตไทยในกรุงปารีสนะคะ ซึ่ง ก็เขียนอธิบายไว้เลยค่ะว่าสำหรับคนที่ต้องการที่จะเดินทางเข้าเมืองไทยด้วยมาตรการใหม่ก็จะต้องลงทะเบียนขอ Thailand Pass ใหม่ โอ้โชคดีเลยค่ะพี่ตีพี่ตีบอกว่าจะเดินทาง 7 มีนาคม โอ้โหแบบว่ามัน คือมันอยู่ในช่วงพิลมากเลยอะพี่ตีก็คือเดินทาง 7 มีนาคมนะคะ วันที่ 1 มีนาคมเนี่ยก็สามารถขอ Thailand Pass ได้นะคะ โอเคค่ะอ่ะพูดถึงว่าสำหรับคนที่ลงทะเบียนขอ Thailand Pass ไปแล้ว แล้วก็จะเดินทางเข้าไทย ในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ แล้วก็อยากที่จะใช้มาตรการใหม่อันนี้นะคะ ก็จะต้องลงทะเบียนขอ Thailand Pass ใหม่ค่ะ สามารถที่จะไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของสถานเอกอัครราชทูตไทยปารีสนะคะโอเค ทีนี้มาพูดถึง มาตรการของวันที่ 1 มีนาคมที่จะถึงนี้นะคะสำหรับการเดินทางเข้าไทยแบบ Test and Go แล้วก็แบบ Sandbox นะคะ ที่ยังคงเหมือนเดิมเลยก็คือ นักท่องเที่ยวหรือว่าคนไทยที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศทุกประเทศเข้าได้ค่ะ ไม่มีจำกัด 63 ประเทศอะไรนั่นแหละนะคะ คือทุกประเทศถ้าสมมุติว่าคุณได้รับวัคซีนครบ ก็สามารถที่จะเข้าไทยได้แบบ Test and Go หรือว่า Sandbox ได้นะคะต่อไปนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ที่ยังคงเหมือนเดิมเลยคือต้องลงทะเบียนขอ Thailand Pass ค่ะนะยังแบบว่ายังใช้ระบบนี้อยู่นะคะ ก็ขอเตือนนิดนึงนะคะสำหรับใครที่ลงทะเบียนขอ Thailand Pass ไปแล้วเนี่ย ระวังอีเมลปลอมนะคะ ซึ่งกรมการกงสุลกระทรวงต่างประเทศนะคะ ก็ส่ง เขาเรียกว่าอะไรเตือนนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยมีอีเมลปลอมเยอะมาก พยายามอย่าคลิกอะไรลงไปนะคะ อันนี้ขอแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวในการขอ Thailand Pass นะคะ จะไม่มีการแบบให้คลิกลิงก์แล้วก็ต้อง กรอกข้อมูลอะไรใด ๆนะคะ ไม่มีค่ะ เราสามารถที่จะส่งอีเมลหรือไปหา กรมการกงสุลได้นะคะ หรือว่าโทรไปได้นะคะ เพื่อที่จะติดตามสถานะ การขอ Thailand Pass ของเราอะนะคะ อย่าไปหลงเชื่ออีเมลปลอมนะคะ อันนี้เนี่ยต้องระวังมากเลยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้บรรดาแฮกเกอร์อะไรเงี้ยเข้ามาแฮกข้อมูลของเราได้นะคะ ซึ่งอันตรายมากๆค่ะ โอเค ข้อ 3 นะคะ ที่ยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนั่นก็คือ สวัสดีค่ะ คุณ สุภารัตน์ มาสวัสดีจากที่กักตัว โอ้ยังกักตัวอยู่เหรอคะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ โอเค ข้อ 3 ค่ะ สำหรับคนที่ฉีดวัคซีนแล้วนะคะกฎการฉีดวัคซีนก็ยังเหมือนเดิมนะคะ คือต้องได้รับวัคซีนครบ 14 วันก่อนวันเดินทางนะคะ นั่นก็คือสมมุติคุณฉีดวัคซีนวันนี้นะคะ วันนี้เนี่ยยังไม่นับนะคะ ให้นับวันรุ่งขึ้นเป็นวันแรกนะคะ แล้วก็นับไป 14 วันนะคะ ก่อนเดินทาง ถึงจะถือว่าคุณนั้นได้รับวัคซีนครบก่อนการเดินทางเข้าประเทศไทยนะคะ แบบ Test and Go แล้วก็แบบSandbox ค่ะสำหรับคนที่ยังไม่ฉีดวัคซีน ก็สามารถเดินทางเข้าเมืองไทยได้นะคะ ก็เข้าเมืองไทยแบบ AQ ค่ะ หรือว่า Alternative Quarantine ค่ะ คุณสุภัทรานะคะ บอกว่าอยู่ในโรงแรมและ Hospital ร่วมกัน 15 คืนแล้วค่ะ โอ้ย <laughs> เป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่ตีก็บอกว่าตอนนี้ลุ้นการตรวจก่อนขึ้นเครื่องบินค่ะ ใช่พี่ตี <laughs> ต้องรักษาเนื้อรักษาตัวอย่างดีมากเลยนะคะ เพราะว่าถ้าตรวจโควิด และผลเป็นบวก ก่อนเดินทาง 72 ชั่วโมงเนี่ย คือทุกอย่างต้อง cancel ค่ะ ต้องยกเลิกนะคะ ถ้าสมมติว่าอ่ะอันนี้พูดต่อเลยสำหรับคนที่จะเดินทางเข้าไทยแล้วติดโควิด แล้วยังมีผลเป็นบวกนะคะ ถ้าติดโควิด มาแล้วแล้วก็ผลเป็นบวกแล้วเกิน 14 วัน แต่ไม่เกิน 30 วันนะคะ สามารถเดินทางเข้าเมืองไทยได้นะคะ แต่จะต้องมีใบรับรองแพทย์ด้วยค่ะ ที่เขียนระบุไว้นะคะว่าหายจากการเป็นโควิดแล้ว แต่ที่ผลยังเป็นบวก นั่นก็คือมันยังเป็นซาก DNA ของเจ้าโควิด-19 อยู่นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยทางประเทศไทยเนี่ยเขาก็แบบเหมือนว่า ไม่ได้อะลุ่มอล่วยอะแต่คือมันไม่ได้เป็นโควิดแล้วอะค่ะ แค่ยังตรวจเจอซาก DNA ของโควิด-19 อยู่นะคะ อันนี้ในกรณีสำหรับคนที่เคยติดโควิดแล้วนะคะ แล้วก็กรณีต่อไปสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนครบแล้ว 2 เข็ม ก่อนที่จะติดโควิดนะคะ อันนั้นเนี่ยทางการไทยนะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ได้รับวัคซีนครบนะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ก่อนเดินทาง 72 ชั่วโมงนะคะ ต้องมีผลตรวจเป็นลบค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่ติดโควิดมาแบบ นานแล้วหรือว่าแค่ก่อนเดินทางนั่นแหละ แต่ผลตรวจเป็นลบนะคะ ก็ ไม่ต้องใช้ใบรับรองแพทย์ประกอบนะคะ แล้วก็สำหรับกรณีคนที่ เคยติดโควิดมาแล้ว แล้วก็ได้รับวัคซีนมาแล้ว 1 เข็มนะคะ โดยไม่จำกัดระยะเวลาว่าต้องภายใน 3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะต้องมีใบรับรองแพทย์นะคะ เพื่อที่จะบอกว่าหายจากโควิดแล้วนะคะ แล้วก็ได้รับวัคซีนมาแล้ว 1 เข็มนะคะ แล้วก็จะต้องมีเอกสารพวกนี้นะคะ แนบไปกับ เวลาขอ Thailand Pass ค่ะคุณสุภัทราถามว่าเดินทางกลับฝรั่งเศสต้องตรวจ PCR ก่อนขึ้นเครื่องไหมคะสำหรับ สวัสดีค่ะคุณคำล่าเมืองคอนพี่นกติดตามคุณน้องมาตลอดขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆค่ะพี่ไม่ได้กลับไทยจะมา3ปีแล้วเป็นกำลังใจให้นะคะคิดว่ามันคงดีขึ้นเรื่อยๆค่ะถึงแม้ว่ามันจะมีการระบาดของโควิดนะคะแต่ว่าเราก็ต้อง เรียนรู้ที่จะอยู่กับโควิดแล้วแหละค่ะ <laughs> โอเคตอบคำถามที่ว่า เดินทางเข้าฝรั่งเศสนะคะจะต้องตรวจ PCR ไหมตอนนี้ข้อกำหนดในการเดินทางเข้าฝรั่งเศสนะคะสำหรับประเทศไทยซึ่งยังอยู่ใน Amber List หรือว่ากลุ่มประเทศสีส้มนะคะถ้าได้รับวัคซีนครบแล้วนะคะไม่ต้องตรวจโควิดหรือว่า ทั้งแบบ RT-PCR หรือว่า Antigen นะคะอันนี้ไม่ต้องตรวจค่ะก็สามารถเดินทางได้แต่ก็จะต้องเช็คกับสายการบินที่คุณจะเดินทางเข้าฝรั่งเศสนะคะว่าเขายอมรับตรงนี้หรือไม่แต่ส่วนใหญ่แล้วสายการบินนะคะเขาก็ใช้นโยบายของประเทศ ปลายทางค่ะแล้วก็กรณีของคนที่จะต้องเปลี่ยนเครื่องแล้วก็อยู่ในสนามบินของประเทศนั้นๆนานนะคะก็จะต้องเช็คกับสายการบินด้วยค่ะว่ากฎของประเทศที่เราจะเปลี่ยนเครื่องอ่ะเขาเป็นยังไงนะคะ คร่าวๆนะคะสำหรับคนที่จะเดินทางเข้าฝรั่งเศสแล้วก็ได้รับวัคซีนครบโดสตามที่ฝรั่งเศสรับรองแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องโชว์ผลตรวจโควิดนะคะแต่ถ้าคนที่ได้รับวัคซีนไม่ครบก็ยังต้องมีเหตุผลจำเป็นในการเดินทางเข้าฝรั่งเศสนะคะแล้วก็จะต้องมีผลตรวจโควิดด้วยนะคะโอเค กลับมาที่การเดินทางเข้าประเทศไทยนะคะมาตรการที่ยังคงเหมือนเดิมนะคะในการเดินทางเข้าประเทศไทยก็ยังคงจะต้องโชว์ผลตรวจโควิด72ชั่วโมงก่อนการเดินทางค่ะโอเคอันนี้นะคะสำหรับใครที่จะเข้าไทยนะคะก็เหมือนเดิมค่ะก็คือ1ขั้นตอนในการเดินทางเข้าไทยนะคะ1ก็คือจองตั๋วเครื่องบินนะคะเพราะว่าในการขอ Thailand Pass เนี่ยมันจะต้องใช้เลข flight number นะคะแล้วก็จะต้องใส่เลข flight number ที่เดินทางถึงประเทศไทยนะคะ ก็เคยพูดในหลายๆวิดีโอเนาะว่าสำหรับใครที่จะต้องเปลี่ยนเครื่องอย่างเช่นบินจากปารีสไปดูไบดูไบเข้ากรุงเทพก็ให้ใส่เลข flight number จากดูไบเข้ากรุงเทพค่ะ 2 จองโรงแรมค่ะแล้วก็ตั้งแต่วันที่1มีนาคมเป็นต้นไปนะคะจองโรงแรมแค่1คืนค่ะไม่ต้องจอง ครั้งที่2ในวันที่5แล้วนะคะจองแค่1คืนโดยอาจจะต้องมีหลักฐานว่าชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือมีสแตมป์ตัวแดงเลยค่ะว่า paid paid P A I D paid คือจ่ายเต็มแล้วนะคะ แล้วก็ในแพ็กเกจของการจองโรงแรม1คืนนี้นะคะก็จะต้องเขียนไว้เลยค่ะว่ามีรถรับจากสนามบิน ต้องมีการตรวจ RT-PCR 1 ครั้งนะคะโอเคอันนี้คือแบบที่สำคัญเลยนะคะจะต้องมีข้อมูลตรงนี้นะคะ ต่อไป ขอบคุณค่ะคุณคำล่านะคะก็บอกว่า เป็นกำลังใจให้เป็นแฟนคลับขอบคุณมากค่ะต่อไปขั้นตอนที่3นะคะก็คือจะต้องลงทะเบียนขอ Thailand Pass ซึ่งการขอ Thailand Pass เนี่ย เช่นเดิมค่ะจะต้องขอล่วงหน้าอย่างน้อย7วันก่อนการเดินทางแต่ไม่เกิน60วันก่อนการเดินทางนะคะแล้วก็การขอ Thailand Pass เนี่ยก็จะต้องมีพาสปอร์ตนะคะให้ถ่ายรูปและแบบแคปเฉพาะข้อมูลนะคะ คุณสุภัทราเต็มอิ่มมากค่ะกับการกักตัวในครั้งนี้ใช่ค่ะนานมาก15วันนานมากจริงๆนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ พี่ตีเขาบอกว่าตอนนี้เฉยๆกับโควิดมากค่ะรักษาสุขภาพกันตามอาการตอนนี้รู้สึกเจ็บคอคอแห้งค่ะอาจจะมีความเสี่ยง50 50เป็นกำลังใจให้ค่ะพี่ยังไงก็ ขอให้หายทันนะคะถ้าเป็นโควิดก็ขอให้หายทันแต่ขออวยพรว่าไม่ให้เป็นโควิดค่ะอาจจะเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงค่ะช่วงนี้นะคะโอเคน่าต่อไปการขอ Thailand Pass นะคะเอกสารที่ต้องใช้นั่นก็คือ Passport แล้วก็ เอกสารการฉีดวัคซีนครบโดสนะคะแล้วก็ถ้าใครอยู่ยุโรปนะคะก็จะต้องมีEU Digital COVID Code นะคะซึ่งก็ให้ถ่ายเฉพาะตรงนั้นออกมา สวัสดีค่ะตะกี้อ่านไม่ทันขอบคุณนะวินนะคะต้องขอโทษด้วยอ่านไม่ทัน แล้วก็ การขอ Thailand Pass นะคะ confirm เลยจากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะก็คือถ้าเอกสารครบถูกต้องชัดเจนถ่ายรูปให้ชัดให้เคลียร์นะคะได้ภายใน5นาที10นาทีเลยค่ะจริงๆคือแบบกรอกเสร็จปั๊บกด valid ปั๊บ submit ปั๊บยังไม่ทันลุกจากคอมเลยค่ะภายใน5นาทีแบบ ได้แล้วอ่ะอันนี้คือ ง่ายมากถ้าใครไม่ได้นะคะหลังไมค์มาค่ะยินดีบริการนะจ๊ะโอเค นี่แหละอ่ะนะ ต่อไปขั้นตอนการกลับไทย <laughs> เมื่อ ขอ Thailand Pass ได้แล้วแล้วก็ได้ Thailand Pass แล้วนะคะ ขอย้ำเตือนอีกครั้งว่าให้ระวังอีเมลปลอมจาก พวกบรรดาสแกมเมอร์อะไรต่างๆบรรดาแฮกเกอร์ต่างๆนะคะเกี่ยวกับ Thailand Pass ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะคะต้องระวังมากๆเลยไม่งั้นข้อมูลรั่ว คุณจิ๊บจิ๊บบอกว่าอยากไปฝรั่งเศสอีกแต่คงรอให้ไม่ต้องมากักตัวเสียเงินเพิ่มคิดว่าต่อไปมันคงดีขึ้นนะคะคุณจิ๊บจิ๊บอาจจะต้องแบบ ยกเลิกหมดอาจจะแค่ตรวจ ATK นะคะ1ครั้งอะไรอย่างเงี้ยเมื่อถึงไทยก็หรือว่าตรวจตามระยะเวลาแล้วก็ส่งผลทางหมอชนะอะไรก็ว่าไปนะคะคิดว่าเราคงอยู่แบบ แบบนี้ไม่ได้อะคือมันก็จะต้องปรับตัวให้เข้ากับการที่เรามีเจ้าไวรัสโควิด -19 อยู่ในโลก <laughs> โอเคค่ะขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่4นะคะ เมื่อได้ QR code จาก Thailand Pass เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือแค่รอเดินทางเลยค่ะอันนี้ก็คือจะต้องขั้นตอนสำคัญเลยเนาะรักษาตัวรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีค่ะก็จะต้องไปตรวจโควิดนะคะ72ชั่วโมงก่อนการเดินทางนะคะถ้าผลตรวจโควิดเกิดเป็นบวกภายใน72ชั่วโมงก่อนการเดินทางนี้ก็คือ เลื่อนไฟล์เลยค่ะเลื่อนทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ทางสายการบินอะไรเนี่ยเขาก็คืนเงินเนาะแต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าตอนที่จองเนี่ยจองแบบไหนนะคะแล้วก็ สำหรับโรงแรมเนี่ยบางโรงแรมนะคะเขาก็คืนเงินให้หรือว่าเขาก็เลื่อนให้อะไรเงี้ยก็ให้ติดต่อโดยตรงกับโรงแรมนะคะเพื่อเลื่อนสำหรับคนที่มีผลเป็นบวกภายใน72ชั่วโมงก่อนการเดินทางแต่ถ้าคนที่มีผลเป็นลบนะคะคุณก็บินได้เลยค่ะเต็มที่เลยค่ะบิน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 ไปเลยนะคะอันนี้คือเป็น คำแนะนำส่วนตัวค่ะ พี่ตีบอกว่ารักษาเนื้อรักษาตัวสุดฤทธิ์ค่ะใช่พี่ต้องรักษาเนื้อรักษาตัวสุดฤทธิ์อันนี้เป็นคำแนะนำนะคะสำหรับตัวปุ้มเองนะคะคือให้ซื้อ อ้าวคุณบงชัวสวัสดีเข้ามาฟังด้วยค่ะตอนนี้เอกสารพร้อมรอขอไทยพาสวันที่1 <laughs> ยินดีด้วยนะคะขอไทยพาสวันที่1นะคะเดินทางได้วันที่7ค่ะ กักตัวไม่ใช่กักตัวเขาไม่ได้กักตัวเมืองไทยไม่ได้กักตัวเรียกว่า test and go นะคะความจริงก็ test and stay stay 1วันรอผล PCR นะคะแล้วค่อยออกไปบินเที่ยวได้ในไทยนะคะ ติดตามค่ะน่าจะกลับไทยเร็วๆนี้จากคุณ ราดาสานะคะขอให้เดินทางปลอดภัยอยากกลับไทยเหมือนกัน อันนี้เป็นคำแนะนำนะคะสำหรับคนที่จะเดินทางกลับเมืองไทยนะคะให้ซื้อชุดตรวจค่ะแบบ ATK หรือว่า Auto Test Kit นะคะติดตัวไปด้วยค่ะโดยเฉพาะคนที่มีผลสุ่มเสี่ยงอย่างเช่นติดโควิดมาแล้วเกิน14วันแล้วแล้วแบบตอนตรวจ RT-PCR เป็นลบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดินทางเข้าไทยได้แล้วก็ อาจจะแบบ เนื่องจากว่ามาตรฐานการไม่ใช่มาตรฐานสิเขาเรียกว่า ตัวเลขในการตัดนะคะมาตรฐาน limit ในการตรวจ เจ้าPCR ของไทยกับของฝรั่งเศสอะค่ะมันจะต่างกันนิดนึงอะค่ะก็ไปอ่านมาก็เจอว่าแบบหลายๆคนเนี่ย เป็นลบตรวจแล้วเป็นลบก่อนเดินทางเข้าไทยพอไปตรวจที่ไทยอ้าวเป็นบวกนะคะอันนี้ก็คือให้แบบเหมือน เก็บผลตรวจเอาไว้แล้วก็ถ้าใครแบบสุ่มเสี่ยงนะคะก็ให้ขอใบรับรองแพทย์ไปเลยค่ะว่าอันนะฉันเคยติดโควิดมาแล้วนะฉันหายแล้วนะไอ้ที่ตรวจเจอเนี่ยอาจจะเป็นแค่ซาก <laughs> DNA ของ เจ้าโควิด -19 นะคะแล้วก็ให้ซื้อชุดตรวจ ATK ไปด้วยนะคะติดตัวไปค่ะเอาไว้แหย่เช็คตัวเองตลอดเวลานะคะเผื่อว่าไปเจอว่าไปตรวจโควิดที่ไทยแล้วผลเป็นบวกเราก็ตรวจได้ด้วยตัวเองในกรณีที่แบบสงสัยนะอะไรอย่างเงี้ยก็ตรวจได้ด้วยตัวเองนะแล้วก็แบบจะได้ แย้งได้นะคะว่าฉันเป็นลบนะฉันไม่ได้เป็นบวกอะไรอย่างเงี้ยเผื่อนะคะเพราะว่าถ้าคนที่ตรวจแล้วเป็นบวกเนี่ย ยังจะต้องส่งเข้าโรงพยาบาลนะคะไปรักษาต่อหรือว่าอาจจะต้องไปแยกกักตัวอะไรเงี้ยค่ะแล้วแต่ว่ามีอาการไหมไม่มีอาการเป็นผู้ป่วยสีเขียวก็คือแบบมีเชื้อแต่ไม่มีอาการเนี่ยค่ะก็จะต้องถูกแบบแยกตัวนะคะแล้วค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยมันจะต้องรับผิดชอบด้วยตัวเองค่ะในกรณีที่ไม่ได้ทำประกันไปนะคะหรือว่าแม้กรณีคนที่แบบทำประกันไปนะคะก็ต้องเช็คกับประกันดีๆค่ะว่าเขารับผิดชอบค่าใช้จ่ายในกรณีที่ตรวจเจอโควิดแต่ไม่มีอาการหรือไม่นะคะก็ให้เช็คให้ละเอียดนะคะสำหรับคนที่ถามว่าซื้อประกันอะไรดีนะคะซื้ออะไรก็ได้ค่ะที่เขาครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างครอบคลุมทุกเคสอะค่ะถึงแม้ว่าแบบตรวจเจอโควิดแล้วแต่ว่าไม่มีอาการนะคะ ต้องไปกักตัวที่โรงแรมอะไรอย่างเงี้ย ทางประกันเขารับผิดชอบไหมนะคะ เคยอ่านรีวิวนะคะเห็นหลายๆคนก็แบบ ซื้อของ AXA ก็โอเคค่ะ หรือว่า Tool Protect ก็โอเคค่ะ อันนี้ก็ยังไงตอนซื้อเนี่ยให้เช็คให้ดีๆค่ะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยค่าประกันคิดว่าถูกลงค่ะ เพราะว่าวงเงินนะคะ วงเงินที่คุ้มครองเนี่ย จะลดเหลือลง20,000 USD นะคะ จากเดิมคือ 50,000 USD เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราซื้อประกันเนี่ยมันก็จะถูกลงเนาะโอเคค่ะ นี่แหละเนาะเป็น อัปเดตที่เป็นข่าวดีที่อยากจะมาบอกกับทุกคนนะคะ ตัวปุ้มเองเนี่ยก็วางแผนจะกลับเมืองไทยเหมือนกันนะคะ ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆ คืออย่างน้อยก็คือได้กลับเมืองไทยสะดวกขึ้น ค่าใช้จ่ายน้อยลง เพราะว่าไอ้จองโรงแรม 2 วันแล้วตรวจ RT-PCR 2 ครั้งนี่แบบ เอ้ย ก็มันก็หลายพันอยู่นะ เออ แล้วยังมีค่าอะไรอะค่าใช้จ่ายแฝงนั่นก็คือสมมุติต้องเดินทางไปโรงแรมในการตรวจครั้งที่ 2 อีกเนี่ยมันก็มีค่าเดินทางอีกเนาะ ก็หลายสิ่งอะหลายอย่าง โอเคค่ะสำหรับใครที่จะเดินทางกลับเมืองไทยในเดือนมีนาคมนะคะ ก็ให้รอลงทะเบียนกับ Thailand Pass ในวันที่ 1 มีนาคมค่ะ แล้วก็ใครจะเดินทางกลับเมืองไทยเร็วๆนี้นะคะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะ ขอให้ผลตรวจเป็นลบกันทุกคนนะคะ พี่ตีขอให้ผลตรวจเป็นลบนะพี่สุขภาพแข็งแรงค่ะ เดินทางกลับเมืองไทยปลอดภัยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนได้ อ้อมกอดอุ่นๆ จากพ่อแม่พี่น้องญาติที่เมืองไทยค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน